ของการจัดงานประจำปีทุ่งศรีเมืองเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายเรามีคิวการแสดงบนเวทีที่จะมามอบความสำราญ สร้างความสุขให้ทุกๆค่ำคืน ดิฉันปรัชญานันท์เวียงนนท์ค่ะ วิทยากรอาสาสมัครเอกลักษณ์ของชาติ ประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะทำหน้าที่ที่เวทีแห่งนี้กันนะคะ ในวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมแล้วก็ความบันเทิงบนเวที 3 ช่วงด้วยกันในช่วงแรกเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะเป็นการแสดงร้องเพลงโชว์จากชมรมคาราโอเกะอุดรธานีนะคะ
คาราโอเกะอุดรธานี ภายใต้สโลแกนที่ว่า จิตอาสาชาวประชารื่นรมย์
ธรรมชาติชุ่มฉ่ำฉ่ำชื่นชื่นใจ ใต้ร่มไม้ใบบางบางแสงสว่างรำไรรำไร ไม่ต้องระวังไม่ต้องระวัยทำไมกับพระจันทร์
ภูเวียงพิงคือปิงสุดงาม สวยอยู่บ่เคยเสื่อมสามช่างงามซึ้งใจบ่ไหว
มีจดหมายชายบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น
Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have the way with me, stay with me, sway with me. All the dancer may be on.
แต่พนมมือก้มกราบพระผู้เสวยสวรรค์โปรดคุ้มกันตำรวจทหารให้พ้นผู้ทำลายชาติศาสนามหากษัตริย์ขอจงที่คนไทยทุกคนเห็นใจนักรบชายแดน
我爱你万分，失去你的爱，失去你的爱，爱是到爱的深邃。
ที่อยู่ที่กิน ทะเลสุข คนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้น คนเศร้าจนเงาตาย ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ไม่ได้แช่งไม่ได้แกล้งว่าใคร พระท่านว่าไว้เตือนใจทุกคน ไม่ข้ามคนไม่ยกตนของใคร ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ใครใครก็คือคน
ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อน แน่นอนควันตา กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นให้กำลังใจ มีทั้งพวงมาลัย เปี่ยมล้นน้ำใจเลอค่า ไม่เคยลืมเลือนเหมือนเดิมดังว่า ยังให้ความเมตตา ไม่ลาล้างห่างไปไกล